ดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งชุดนะคะ แต่งเสื้อผ้านะคะ เป็นที่เป็นอะไรนะ คือ Ariel mermaid เนาะนางเงือกแล้วก็ เอ้ย แตงโม หัวใจ แล้วก็ rainbow นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวแรกก็คือตัวนี้นะคะ เราจะทำเป็นนางเงือกก่อนนะคะ ไปทำกันเลย หน้าตาเราเลือกไปแล้วนะคะ คือเลือกไว้ตั้งนานแล้วแหละแค่เลือกชุดนะคะ กำลังเลือกอยู่ว่าชุดไหน คือว่า <laughs> ชุด mermaid เอเรียลเนาะ อันนี้ก่อน มันควรจะเป็นชุดอีกแบบหนึ่ง นี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้แน่ใจ น่าจะสุดๆเลยนะคะ เราก็จะเลือกอันนี้กันนะคะ มีไหมไม่แน่ใจ โอ้ my god มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นแบบชุดว่ายน้ำเนาะ แต่อันนี้คือ mermaid แท้ๆนะคะ ว้าว เราจะเลือกกันไหน คือไม่แน่ใจและจะอันไหนหรอคะ เอาสีเขียวดีกว่า ทำผมให้เหมือนเอเรียลเลยค่ะ จะได้เหมือนจริง เลือกแป๊บนึงนะคะ ขอเลือก อู้ อ่าอ่า อ่าอ่าโอเค โอ้ ตัวนี้ นั่นแหละค่ะ ผมแดงๆนะ นั่นแหละ เอเรียลนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนางเงือกเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนางเงือก ตัวต่อไปก็คือ จำเลยนะ ไม่ได้ขออ่านก่อนนะ แตงโม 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 แตงโมค่ะ คือแตงโมเราจะเลือกนะคะ อยู่ในไหนก็ไม่แน่ใจนะ อุ้ย อันนี้มีเสื้อกันฝนด้วย <laughs> อ๋อ ว้าว ตรงนี้น่าจะไม่มีนะ น่าจะอยู่ในนี้นะ นะคะ โอ้ my god แตงโมล้วนๆค่ะ โอ้ อันนี้คือชุดแตงโมเลย นะคะ มีเม็ดด้วย อันนี้ก็คือชุดกันฝนเหมือนกัน แต่อันนี้คือชุดแตงโมแบบ เป็นเสื้อคลุมเนาะ กันฝนด้วยแหละ เพราะเขาใส่รองเท้าบูท แล้วก็ กิบกับ คือว่า โอเค โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ละ โอ้ไม่ใช่ปาร์ตี้แล้วโอ้อันนี้คือใส่หมวก คือเราจะต้องเลือกด้วยนะคะพวกนี้ ว้าวอันนี้คือเก็บน่ารักนะ โอ้แตงโมแตงโมมันสีแบบ นี่เนาะเอาอันนี้ดีกว่า โอเคแตงโม อันต่อไปคืออะไรเหรอคะ หัวใจเนาะหัวใจยากมากเลย ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม ไปดูก่อนนะคะ นี่ หัวใจ ไหนบ้าง ต้องรู้เลือกจากชุดนอน ว่ามีไหม ไปชุดนอนไปชุดนอน โอ้หัวใจหัวใจ ในชุดกีฬา ชุดหัวใจ หัวใจ หัวใจ มันอยู่ไหน หัวใจ อันนี้หรือเปล่าน่าจะไม่น่าใช่นะ เป็นแค่กระเป๋า รูปหัวใจอยู่ อันนี้เหรอไม่ใช่นะมันเป็นดาวอ่ะ แล้วอันไหนมันหัวใจกันนี่ อันตัวนี้แหละมั้ง หัวใจ เดี๋ยวกิ๊บกับปะละปุ๊บ โอเคอันนี้ก็ได้ สีลายหัวใจ มันไม่หัวใจแล้วโอ้ อันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูที่ค่ายผมอีกทีนะคะ ลองดูแว่นนะแว่นอาจจะมีรูปร่างหัวใจ น่าจะแว่นเงินโอ้ my god มีจริงๆด้วยอุ้ยอันนี้น่ารักมาก น่ารักสุดๆเลยค่ะ คือมัน ว้าวแบบหัวใจ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะเพราะมันเป็นหัวใจนั่นเอง โอ้ว้าว นี่เอเลียน ว้าว ว้าวว้าว หมวกมันอาจจะมีบ้างเนาะ น่าจะไม่มีแหละ คิดว่านะคะโอ้มีกล้วยอยู่บนหัวเลย มีกระทะด้วยมีหม้อมี โอ้ว้าวว้าว nice nice โอเค สามอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ rainbow เหรอคะ rainbow เหรอคะ มั้ง rainbow rainbow คิดว่าน่าจะมีนะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าเอ้ยกีฬาอาจจะมีนะเหมือนเคยเห็นน่ะ อุ้ย นี่ rainbow เหมือนกันนะคะแต่มันมีแค่สีสามสีเองเอา rainbow จริงๆดีกว่า ชุดนอนนะมีไหม โอ้เห็นเต็มๆเลยค่ะพอกดออกมา โอ้ อันนี้คือ rainbow นะคะ มี7สีนะคะ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้านะ กี่สีนะ 1 2 3 4อุ้ยจริงๆมันต้องมี7สีป่ะขาดม่วงไปเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เป็น rainbow สวยดีน่ารักดีนะคะ แล้วก็ ที่คาดผม rainbow เนาะอุ้ย อันนี้ก็ rainbow โอ้ ว้าว แต่อันนี้ก็เป็น rainbow นะ แต่มันมีสีน้อย เอานี้แหละมันแบบ rainbow ไม่เคยใช้เลย แต่เคยเห็น โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ bye ค่ะ bye ถ้าใครอยากให้ ทำคลิปอย่างอื่นอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ